เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานระหว่างวันก็ลงร่วงลงไป สามสิบ กว่าจุดนะคะ แต่ว่าก็มีการลงมาที่แนวรับ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า พอดีนะคะ ก็เลยทำให้มีการดีดตัวกลับได้ในช่วงท้ายนิดหน่อยนะคะ ก็เราก็คิดว่าตัวเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เนี่ยยังมีอิทธิพลหรือว่ายังเป็นจุดที่น่าจะก่อให้เกิดแรงเหวี่ยงตัวขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าโลดวมโลเดิมของเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แถวๆ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง เนี่ย ก็ตรงนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ รวมถึงการที่เครื่องมือ อาร์ เอส ไอ กับ Modify เนี่ยเริ่มปรับตัวลงต่ำจนใกล้จะเข้าถึงเขต Oversold แล้วเราก็คิดว่าจุดที่น่าจะเริ่มซื้อดัก rebound ไว้ก็คือจุดแถวๆ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะคะ โดยที่ใช้ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ เป็นจุด cut loss นะคะ ส่วนแนวต้านสำหรับการดีดตัวก็จะเป็นแนวต้านแรก หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็ถัดไป หนึ่งหนึ่งแปดห้า ค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว บี จี เอช นะคะ จากกราฟราย สามสิบ นาทีก็จะเห็นว่าไม่ได้ทำ New Low แล้วนะคะ แล้วก็ยังมี อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวรับไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อวานแท่งเทียนแท่งสุดท้ายก็กลับมาเป็นสีเขียวได้นะคะ ก็คิดว่า บี จี เอช น่าลุ้น rebound ต่อไปที่แนวต้านประมาณ เก้าสิบสองบาทห้าสิบ ถึง เก้าสิบสามบาทห้าสิบ นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า แล้วก็ cut loss ที่ แปดสิบแปด ค่ะ ถัดมาเป็น Advance นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดูจากกราฟราย หกสิบ นาทีเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าใน สอง ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยหลังลงแตะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็สามารถดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ เมื่อวานนี้ตรงแท่งสุดท้ายของกราฟ หกสิบ นาทีก็ลงมาแตะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะลุ้นขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะเริ่มมีแรงเหวี่ยงกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นในกราฟเนี่ยก็เริ่มฟื้นตัว แนวต้านก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสามถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะคะ รับประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ อีก สอง ตัวแนะนำขายก็คือเหมราชนะคะ ตัวนี้เนี่ยแท่งเทียนเป็น bearish engulfing แล้วก็ราคาปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะคะ เครื่องมือทุกตัวให้สัญญาณขาย ก็คิดว่ามีราคามีโอกาสที่ราคาจะไหลลงต่อมายังแนวรับประมาณ สองบาทเจ็ดสิบสี่ นะคะ มีอยู่ก็น่าขายก่อนนะคะ สุดท้ายจะเป็นตัว Big C ตัวนี้ก็มีสัญญาณขายจากเครื่องมือระยะสั้นเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเริ่มปรับลงจากเขต Overbought นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมี ส่วนทาง downside ได้อีกนะคะ ก็แนะนำว่า Big C เนี่ยน่าจะขายแล้วก็ลงมารอรับแถวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ